สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวัน ทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแพรนะคะ คุณครูแพรมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆทุกๆคนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มีการ์ตูน แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปร้องเพลงแล้วก็ไปเต้นด้วยค่ะ แล้วจะบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะพาไปรู้จักหนึ่งปุ่มค่ะ อ่า ปุ่มนี้นะ มีท่าแบบนี้ด้วย เออ รู้จักชื่อเขาหรือยังคะ ถ้ายังไม่รู้จักเดี๋ยววันนี้เราจะไปรู้จักกันค่ะ เอาเลยค่ะเด็กๆคะ ครั้งที่แล้วคุณครูแพรได้ฝากภารกิจเด็กๆไปหนึ่งหน้า ในหน้าที่ยี่สิบห้าหน้านี้เลย อ๋อเด็กๆ หน้านี้นะคะ เขาบอกว่าจะให้เด็กๆนะ ระบายสีปุ่ม space bar เด็กๆได้ระบายกันหรือยังคะ อืม ปุ่ม space bar คือปุ่มที่ยาวๆใช่ไหม ปุ่มนี้ใช่ไหมคะ อืม เด็กๆได้ระบายสีสวยงามไหมคะ โอเค เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเปิดเทอมมาคุณครูแพรจะไปดูนะ เอาละค่ะเด็กๆคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปทำกิจกรรมกับคุณครูแพรนะคะ คุณครูแพรขออนุญาตทบทวนก่อนนะคะ ในเมื่อครั้งที่แล้วเด็กๆได้ไปรู้จัก ปุ่มปุ่มหนึ่งที่เป็นปุ่มยาวๆเลย อยู่บนแป้นพิมพ์จำชื่อเขาได้ไหมคะว่าเขาชื่อว่าอะไรคะ อะไรนะคะ อ๋อ space bar นั่นเอง ไหนเด็กๆลองพูดสิคะ space bar เก่งมากๆเลยค่ะ ปุ่มปุ่มนี้มีไว้ทำอะไรคะเด็กๆคะ โอ้จริงเหรอคะ ตัวหนังสือที่มันติดกันพอกดไปหนึ่งครั้ง มันจะทำไมคะ แยกห่างออกจากกันแบบนี้ รู้ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรนะคะ เว้นวรรคเก่งมากๆเลยค่ะ เมื่อเด็กๆจะใช้ปุ่ม Space Bar นะ เด็กๆต้องนำ cursor หรือเมาส์เนี่ยนะมาวางเขาไว้ตรงกลาง คลิกลงไปเสร็จปุ๊บเด็กๆอยากให้ตัวหนังสือที่มันติดกันแบบนี้ห่างกัน ก็ต้องกดปุ่ม Space Bar ลงไป ตัวหนังสือที่ติดกันมันก็จะห่างกันค่ะอ่าเด็กๆจำได้ใช่ไหม เก่งมากๆเลยค่ะเอาละค่ะเด็กๆคะอย่างที่บอกไว้เลยคุณครูแพรแอบกระซิบไปใช่ไหมคะว่าจะพาไปรู้จักปุ่มปุ่มหนึ่งที่มีหน้าตาเป็นแบบนี้เลย นี่อย่างนี้เลย โอ้โห เก๊กหล่อเก๊กสวยแบบนี้เลยนะคะ จะพาไปรู้จักเลย ปุ่มนี้นะเขาอยู่บนแป้นพิมพ์ แล้วไม่ได้อยู่มีแค่ปุ่มเดียวนะ อยู่ด้วยกันสองปุ่มเลยเป็นพี่กับเป็นน้องอ่าอยากเห็นไหมคะว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่เลยเป็นแบบนี้เลย นี่ เห็นไหมคะอืมเขามีชื่อว่า Enter ไหนเด็กๆลองพูดสิคะ Enter อีกครั้งหนึ่งค่ะ Enter เก่งมากๆเลยค่ะ ปุ่ม Enter นะคุณครูแพรแอบกระซิบบอกว่า บางแป้นพิมพ์นะ ก็จะมีเก๊กหล่อแบบนี้เลย มีลูกศรงองอแบบนี้ แต่ว่าบางแป้นพิมพ์ไม่มีค่ะเด็กๆคะ ให้เด็กๆสังเกตง่ายๆเลยจะมีตัว E นำหน้า อ่า มีตัว E นำหน้า E N T E R อ่านว่า enter ค่ะ นี่เลยนะ ถ้าเด็กๆเห็น E N T E R อันนี้อ่านว่า enter นะคะ สังเกตง่ายๆเลย ถ้ามีลูกศรก็ enter ถ้าไม่มีก็สังเกตง่ายๆคือตัว E ตัวใหญ่นำหน้าแค่นั้นเองค่ะ นี่เลย แล้ว enter เขามีประโยชน์ยังไงนะไหนเด็กๆลองเดาสิคะ เขาไว้ทำอะไรคะโอ้ยังไม่ อะไรนะ อ๋อ หนูยังไม่เข้าใจ หนูยังไม่รู้จักใช่ไหมคะ อืม เขามีประโยชน์เอาไว้ขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะเด็กๆคะ ขึ้นบรรทัดใหม่ยังไง เหมือนเวลาเด็กๆต่อแถวต่อท้ายกันอย่างนี้เลย ถ้ากดเขานะ เขาจะกระโดดลงมาอยู่ข้างล่างเลยแบบนี้เลยนี่ ต่อแถวแบบนี้เลย คุณครูแพรมีตัวอย่างให้ ถ้าเด็กๆยังนึกภาพไม่ออกมาดูนี่เลย ตอนนี้คุณครูแพรมีเลขหนึ่ง สอง แล้วก็สามค่ะเด็กๆค่ะเออแต่ว่าเขาเว้นระยะห่างไว้นะ นี่เว้นวรรคไว้เลยอย่างนี้นะ คุณครูแพรนะ อยากจะให้เลขสองมาต่อแถวเลขหนึ่งอยู่ข้างล่าง อยากจะให้เลขสามมาต่อแถวเลขสองอยู่ข้างล่าง ทำไงคะเด็กๆคะ กดปุ่มอะไรนะเพื่อที่จะให้เขาลงมาต่อแถวและขึ้นบรรทัดใหม่นะ Enter นั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ นี่เลยคุณครูแพรนะก็จะเลื่อนเมาส์หรือ cursor นะคะ ไปไว้ระหว่างตรงกลางเลขหนึ่งกับเลขสองนะ เพราะคุณครูแพรบอกไปแล้วว่าจะให้พี่เลขสองต่อท้ายพี่เลขหนึ่งนะ นี่เลยคุณครูแพรเลื่อน cursor ไปแล้วนะ นี่อยู่ตรงกลางระหว่างเลขหนึ่งกับเลขสองนะ แบบนี้คุณครูแพรก็กดปุ่ม Enter เลยนะ พร้อมกัน Enter ปึ๋ง เฮ้ย เด็กๆคะ ลงมาต่อแถวเลขหนึ่งไหมคะ เลขสอง ต่อแถวเรียบร้อยแล้วนี่เลย Enter ขึ้นบรรทัดใหม่นะ เด็กๆคะทีนี้เนี่ย เดี๋ยวจะให้เด็กๆลองทำดีกว่า อยากจะให้เลขสามลงมาต่อแถวเลขสอง ต้องทำไงคะ อะไรนะคะ กด Enter ใช่ไหม เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปกด Enter พร้อมกันเลยนะ นี่นะ เดี๋ยวเอา cursor ไปวางไว้ก่อนนะ ตรงเลขสองกับเลขสามนะ ตืดๆๆๆคลิก อ้าว เด็กๆ พร้อมหรือยัง จะกดเลขสามลงมาต่อแถวนะ พร้อมกันเลยนะ Enter นะ หนึ่ง สอง สาม Enter ปึ๋ง เฮ้ย มาแล้วนี่เลยค่ะ ถ้าเด็กๆอยากจะต่อแถวพี่เลขหนึ่ง สอง สาม ให้ต่อเรียงลงมาแบบนี้ ให้กดปุ่มอะไรนะ Enter มีไว้ทำอะไรคะ ขึ้นบรรทัดใหม่ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆคะ คุณครูแพรมีหนึ่งบทเพลงมาฝากนะคะ เดี๋ยวไปทบทวนกันว่าเด็กๆยังจำชื่อของเขาได้ไหม เพลงนี้มีชื่อว่าเพลงคีย์บอร์ดค่ะ เดี๋ยวเพลงนี้นะจะให้เด็กๆไปร้องแล้วก็ไปเต้นด้วยกันเลยนะคะ
คีย์บอร์ดของฉัน นั้นมีไว้ทำอะไร มีใครรู้มีใครเข้าใจ ไหนลองใช้ให้ดู พร้อมแล้วลองกดให้ดูหน่อย ค่อยๆกดนะเออ กดพร้อมกันอย่ามัวนั่งเหม่อ ลองดูนะเธอลองดู กดกดกด กดกดกด กดอีกครั้งนะเธอ กดกดกด กดกดกด เก่งมากมากคนดี
คีย์บอร์ดของฉัน นั้นมีไว้ทำอะไร อ้าว มาแล้วคะเด็กๆคะ โอ้โหคุณครูแพรกำลังเพลินเลยค่ะกำลังร้องเพลงคีย์บอร์ดของฉันเลยกำลังทบทวนว่ามีปุ่มอะไรบ้างนะเออเด็กๆคะ เห็นเด็กๆเต้นแบบนี้นะ เห็นเด็กๆร้องเพลงสนุกกับคุณครูแพรแบบนี้นะ มีแบบฝึกทักษะคอมพิวเตอร์สนุกๆมาฝากด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะ จะพาไปใช้ปุ่ม Enter ในการทำความสะอาดค่ะเออเด็กๆอยากไปใช้ไหมคะ ถ้าอยากไปแล้วเดี๋ยวไปกับคุณครูแพรเลยค่ะ ในแบบฝึกทักษะที่มีชื่อว่า Keep Them Clean เดี๋ยวเราจะไปเก็บสิ่งของต่างๆ ที่อยู่ในห้องของพี่แทนแล้วก็อยู่ในบ้านของพี่แทนกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะ เดี๋ยวคุณครูแพรนะจะเลื่อน cursor มาตรงปุ่ม Play นี่เพื่อที่จะเข้าไปเล่นกันนะ พร้อมกันหนึ่ง สอง สามอ้าว คลิก นี่เลย พอมาเจอหน้านี้แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวให้เด็กๆนะกดปุ่ม Enter บนแป้นพิมพ์เพื่อเก็บสิ่งของต่างๆด้วยนะ อ้าว เด็กๆ เตรียมตัวหรือยัง ถ้าเตรียมแล้ว เดี๋ยวกด Enter พร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม Enter Ready go ว้าว
Ready?
ด่านแรก
Go!
มีสิ่งของเต็มไปหมดเลยนะ เดี๋ยวเราไปกด Enter กันเถอะพร้อมกัน Enter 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 เด็กๆกดเรื่อยๆเลยค่ะ Enter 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 เย้ เก็บหมดเลยสะอาดเรียบร้อยเลยนะคะ
Ready?
อ่าต่อมาห้องน้ำโอ้โห
Go!
ห้องน้ำสกปรกมากเลย ของเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดเลย เด็กๆไปกดปุ่มอะไรเพื่อเก็บสิ่งของคะ เก่งมากๆเลยค่ะ กด Enter นะ เด็กๆกด Enter เรื่อยๆเลยนะคะ Enter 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 อันสุดท้ายแล้ว Enter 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 เย้ ต่อมาค่ะ
Ready?
นี่ห้องอะไรเนี่ย ใครรู้บ้าง
Go!
ว้าว เก่งมากๆเลยค่ะ ห้องครัวนั่นเอง ห้องครัวตอนนี้ก็สกปรกเลอะเทอะไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาช่วยกันทำความสะอาด แล้วก็เก็บให้เข้าที่เข้าทางกันนะ แต่ต้องกดปุ่มอะไรนะ เก่งมากๆเลยค่ะ กด Enter พร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม Enter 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 เย้ เก่งจังเลยเด็กๆ ต่อมานี่เลยค่ะ
Ready?
สนามข้างนอกก็มีขยะเต็มไปหมดเลยนะ
Go!
แล้วก็เก็บไม่เป็นที่เป็นทางเนาะ เดี๋ยวเรามากดปุ่มอะไรนะ เพื่อที่ทำความสะอาดคะ เก่งมากๆเลยค่ะ กดปุ่ม Enter พร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม Enter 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 เย้ เอามาดูด่านสุดท้ายแล้วนี่อยู่ในไหนเนี่ย
Ready? Go!
ห้องเรียนเก่งมากๆเลยค่ะ ห้องเรียนก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดใช่ไหม เดี๋ยวไปกดปุ่มอะไรนะ อ่า กดปุ่ม Enter ทำความสะอาดพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม Enter เก็บเก้าอี้แล้ว Enter เก็บเมาส์แล้ว Enter นี่ปิดคอมพิวเตอร์ แล้วก็ทิ้งขยะ Enter แล้วก็ทำความสะอาดกระดาน Enter เก่งมากๆเลย เดี๋ยวดูดีกว่าว่าเด็กๆได้คะแนนเต็มกันหรือเปล่านะ
Excellent.
ว้าว ได้คะแนนเต็มดาวสามดวงเลยนะ ถ้าเด็กๆอยากจะเล่นอีกนะ ให้เด็กๆคลิก Play Again ตรงนี้ได้เลยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆคะก่อนจากกันวันนี้คุณครูแพรมีภารกิจมาฝากหนึ่งภารกิจ ภารกิจอยู่ในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ภารกิจนี้เด็กๆเห็นไหมโอ้โห มีปุ่มเยอะแยะไปหมดเลย แล้วอยู่ที่ไหนเนี่ย ในอวกาศด้วย ว้าว เด็กๆคะ เราจะมาทำอะไรกันนะภารกิจหน้านี้ ภารกิจหน้านี้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้เด็กๆนะคะ วาดวงกลมล้อมรอบ รูปปุ่ม Enter ค่ะ นี่ปุ่ม Enter จำได้ไหมว่า Enter เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงอะอืม มีลูกศรงอๆใช่ไหมคะ หรือบางอันก็มีแค่ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว E ใหญ่นำหน้าใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวเด็กๆมาดูดีกว่าว่ามีรูปภาพไหนบ้าง อ้าวเด็กๆจำวงกลมได้ไหม วาดยังไง เดี๋ยวทบทวนอีกรอบนึงนะ วงกลมพร้อมกันนะ วาดวงกลมนะ ชืบ อีกรอบนึงค่ะ ชืบ โอ้โห วาดได้ใช่ไหม เดี๋ยวๆมาดูดีกว่า นี่เลย Enter อยู่ปุ่มไหนบ้าง นี่ สีเขียวใช่ปุ่ม Enter ไหมคะ มีตัว E นำหน้าไหมคะ ใช่เปล่า ไม่ใช่ใช่ไหม เด็กๆต้องวงกลมไหมอะ ไม่วงกลม ต่อมาค่ะ ที่นี่สีส้ม ใช่ปุ่ม Enter ไหมคะ อุ๊ย ใช่ไหมอะ ฮะ ใช่เหรอ อ่ะถ้าใช่ก็วงกลม ชืบ สีฟ้าล่ะใช่หรือเปล่า อืม ใช่ไม่น่าคุณครูแพรไม่บอกดีกว่า แล้วเนี่ย ปุ่มยาวๆเนี่ย สีน้ำเงินเนี่ย ใช่ปะคะ ตัว S นำหน้า ใช่หรือเปล่าคะ อืม จริงเปล่านะ ไม่บอกดีกว่า และสีเขียวล่ะคะ สีเขียวอ่อนอันนี้ข้างล่าง ใช่ไหมคะ อืม ใช่ Enter ไหมนะ ไม่บอกดีกว่า และสีชมพูล่ะคะ ที่อยู่ตรงพระอาทิตย์ใช่ไหมคะ มีตัว E นำหน้าด้วยอ่ะ คุณครูแพรไม่บอกหรอก เดี๋ยวจะให้เด็กๆไปทำกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูแพรจะมาเฉลยให้ แล้วพบกันใหม่กับ Two Click Light Learn at Home บ๊ายบาย
หมดเวลาเราคงต้องร่ำลากัน โบกมือลาให้คนที่เราผูกพัน จากกันไปวันนี้ขอให้มีความสุข ไม่ทุกข์ไม่ร้อนให้นอนหลับฝัน จะอยู่ไกลแค่ไหน สัญญาว่าจะพบกัน ทุกคนพร้อมกันกล่าวอำลา ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี